เรื่องนี้ต้องขยาย
เรื่องนี้ต้องขยาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้าจอย
สวัสดีค่ะครับเขก
สวัสดีคุณผู้ชมทุกแพลตฟอร์มนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Nation ที วี True Vision จานส้ม ไอ พี เอ็ม แล้วก็คุณผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ Nation Radio คลื่นคนทำงาน และนี่คือรายการปากตลาด
ปากตลาด ใครที่ดูทางอินเทอร์เน็ตอยู่ก็ตื่นได้แล้วนะคะอย่ามัวแต่แชทกับคนอื่นเลยมาคุย
ใช่ครับ
เอส เอ็ม เอส กับเรา
เอาจริงๆนะเคสเป็นคนหนึ่งที่ว่าตื่นนอนปุ๊บ
เออเออเออ
ก่อนที่จะไปอาบน้ำแปรงฟันเปลี่ยนเสื้อผ้านะ
น้องทำอะไร
หยิบโทรศัพท์มือถือ
เพื่อ
เพื่อที่จะมาเช็คโลกโซเชียลของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น
โอ้โห
ไลน์ Twitter Instagram ต่างๆนานาพอครบแบบว่าเช็คหมดละ
อืมอือหือ
ค่อยวางไม่เป็นไรไม่รู้ว่า
เธอติดแล้วล่ะเค้กเธอติดแล้ว
ติดไหมอย่างเงี้ย เออเดี๋ยวต้องไปแก้ตัวเองเพราะว่ามันจะเสียสุขภาพไง จริง
<laughs> อ่ะไม่เป็นไรเสียสุขภาพก็เสียไปนะป้าไม่ว่า
ๆอ่า
<laughs> แต่เราเนี่ยอยากให้ทุกๆคนมาช่วยกันคุยทุกเช้าแบบนี้นะข้อความสั้นค่ะ
ใช่ครับ ส่งมาเลยนะฮะพิมพ์ปั๊บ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 ส่ง เอส เอ็ม เอส มาเลยที่ สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม
สี่สองสี่ศูนย์สาม
วันนี้ไม่มีของแจกนะ <laughs> เอาไว้ก่อน
ตื่นมาแล้วหิวตื่นมาแล้วหิว อ๋อเออใช่วันนี้วันนี้หยุดไว้ก่อนเราจะดูว่าใครรักเราจริงคนรักเราจริงเขาจะเขียนมาคุยกับเราอ่า
ใช่ ถูกต้อง ใช่ครับแต่ป้าจอยหิวแล้วใช่ไหม
หิว
อ่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะฮะเราเคยนำเสนอเรื่องราวของฟาร์ม Daily Home ไปแล้วนะฮะวันนี้เราจะต่อยอดจากฟาร์มนี้ วันนี้จะเป็นไอศครีม
เหรอ
จากฟาร์มนี้ว่ามันจะมีรสชาติเด็ดแซ่บขนาดไหนติดตามได้จากตักกี้ฮะ
วิของโปรดเลย ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่เราพาคุณผู้ชมไปดูโรงงานนม Dairy Home มาแล้ว สิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้เมื่อมาปากช่อง นั่นก็คือร้านอาหาร Dairy Home ค่ะ ในวันนี้ในช่วงของปากพาชิมตะกี้จะพาคุณผู้ชมไป ชิมไอศครีม Dairy Home ซึ่งหน้าตาจะเป็นอย่างไรและจะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวตามตะกี้ไปเลยค่ะไป ไม่ใช่ทางลง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะและนี่คือผู้จัดการร้าน Daily Home นะคะ คุณประภัสสรนาคกระสันหรือว่าพี่นิ่มนั่นเอง พี่นิ่มคะร้านนี้มีไอศครีมอะไรรสเด็ดบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีอ่าอย่างตู้นี้จะเป็นไอศกรีมค็อกเทลนะคะ รสชาติแนะนำจะเป็นเชอร์รี่บรั่นดีค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวทดลองชิมได้นะคะ
ค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ
อ่าจะมีเป็นวอดก้ามะนาวค่ะ ถ้ารสชอบรสชาติออกเปรี้ยวหน่อยค่ะ
อืม ไอศกรีม Dairy Home นอกจากจะมีหลายรสชาติให้เลือกชิมกันแล้ว แก้วที่ใส่ก็ยังสามารถเลือกกันได้อีกด้วย ลวดลายและรูปแบบน่ารักน่ารักจะเปลี่ยนไปตามเทศกาลต่างๆ เอาไว้สะสมกันเป็นคอลเลกชันได้เลย ว้าว คุณผู้ชมคะไอศครีม Dairy Home น่าทานมาก ๆ เลยค่ะ อันนี้นี่ถือว่าเป็นเมนูของทางร้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นเมนูแนะนำของทางร้านเลยค่ะ เป็นไอศกรีม สี่ ประเภทหลักๆค่ะ ให้เลือกค่ะ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีเป็นไอศกรีมนมสดสำหรับเด็กๆนะคะมีไอศกรีมค็อกเทลสำหรับกลุ่มลูกค้าผู้ชายหรือว่าวัยรุ่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีไอศกรีมดอกไม้แล้วก็ไอศกรีมโยเกิร์ตค่ะ
อื้อฮือเรียกได้ว่าแต่ละเมนูน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชมต้องลองทานหน่อยนะคะ
สีชมพูด้านนี้จะเป็นสำหรับคุณผู้ชายหรือว่ากลุ่มลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นหน่อยอะค่ะ จะเป็นไอศกรีมค็อกเทล อันนี้จะเป็นเชอร์รี่บรั่นดีค่ะ
อุ้ย อ้อใช่เลยอ่ะ พอทานคุณผู้ชมค่ะพอทานเข้าไปปุ๊บมันรู้สึกได้ถึงบรั่นดีโหอันนี้นี่ต่ำต้องห้ามต่ำกว่าสิบแปดนะเนี่ย
ค่ะ
อื้อหืออันนี้อันนี้นี่คือส่วนใหญ่นี่คือเป็นแบบว่า
ค่ะ
ผู้เป็นลูกค้าผู้ชาย
ใช่ค่ะ จะเป็นแบบกลุ่มเฉพาะเจาะจงนิดนึง หรือว่าลูกค้าแบบวัยรุ่นชอบรสชาติไอศกรีมที่แปลกใหม่หน่อย
ค่ะ แล้วอย่างนี้ทานแล้วจะเมาไหมคะ
อืม ไม่ถึงกับเมาค่ะ เป็นส่วนผสมนิดหน่อยค่ะ
<laughs> อ๋อ
ค่ะ ให้รสชาติแปลกๆออกไป
ค่ะ แล้วอย่างถัดมา
ด้านนี้ก็จะเป็นไอศกรีมดอกไม้ค่ะ เป็นไอศกรีมเรามาประยุกต์ของที่ประเทศไทยเรามี <laughs> เป็นไอศกรีมอัญชันค่ะ
ค่ะ ว้าว
แล้วก็ผสมดอกไม้ดอกอัญชันลงไปค่ะ
อันนี้คือเป็นแบบใส่ดอกอัญชัน
ใช่ค่ะ
เลยใช่ไหมคะไม่ใช่แค่แบบมาแค่กลิ่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม อืม อันนี้นี่คือที่ร้านเนี่ยค่ะ คือไปได้ไอเดียแล้วก็คอนเซปต์นี้มายังไงคะ
เอ่อก็คือเราต่อยอดจากผลิตภัณฑ์นมนะคะ คือเราจะผลิตนมพาสเจอไรส์ผลิตโยเกิร์ต
ค่ะ
แล้วเราก็ต่อยอดจากสองผลิตภัณฑ์นี้ก็เป็นไอศครีมที่ผสมนมสดด้วยค่ะ
ค่ะ
ไอศครีมที่ร้านเนี่ยจะมีรสชาติประมาณ สี่สิบ กว่ารสค่ะ คือเราจะทำเองทั้งหมดเลย แล้วก็ประยุกต์ผสมผสานรสชาติมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ แล้วมีตัวไหนที่แบบขายเอ่อเหมือนลูกค้านิยมมากที่สุดคะ
ค่ะ รสชาติที่นิยมก็จะมีเป็นนมสดเลยนะคะ หรือว่าจะมีเป็นคาปูชิโน่รัม มีเป็นเชอร์รี่บรั่นดีค่ะ หรือว่าคุณผู้หญิงที่ชอบออกเปรี้ยวๆหวานๆหน่อยก็จะเป็นไอศกรีมโยเกิร์ตค่ะ Dairy Home คือจะหลักๆเลยคือวัตถุดิบที่เราใช้ค่ะ คือหลักๆเลยก็ปลอดสารพิษ คืออย่างนมที่เราเอามาผลิตไอศครีมเนี้ยก็คือเป็นนมออร์แกนิกอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็วัตถุดิบที่เราใช้แต่ละอย่างเนี้ยคือเราคัดเลือกวัตถุดิบที่เป็นเกรด เอ ค่ะ
อืม แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านสนใจอยากที่จะมาลองทานมายังไงคะ
อ่าก็ Dairy Home ตั้งอยู่กมที่ สามสิบเจ็ด
ค่ะ
นะคะ ก็คือมามาที่นี่ได้เลยจะอยู่ปากซอยผ่านศึกกุดคล้าเป็นเส้นทางลัดไปเขาใหญ่ค่ะ
อืมก็สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่อยากจะทานไอศครีม Dairy Home นะคะที่ต้องบอกว่ามีให้เลือกมากมายหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นไอศครีมที่มาจากดอกไม้
ค่ะ
ที่ทำมาจากดอกไม้สดๆเลยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงยังมีอีกหลากหลายรสชาติให้คุณได้เลือกกันนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาทานได้นะคะกับที่ Dairy Home ค่ะ ในวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นิ่มมากๆนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ที่วันนี้เนี่ยให้เราได้มาทานไอศครีมนะคะที่ต้องบอกว่าน่าทานแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ คุณผู้ชมคนไหนอยากทานแวะมาได้นะคะ ตอนนี้ตักกี้และพี่นิ่มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ไอศครีมนี่ต้องกินแบบ
จ้ะ แต่ตอนเช้าเนี่ยไม่ไหว
มันไม่ควรกินเนาะ
นี่มันตีสี่ตีห้าไม่ไหวหรอก
ใช่เอาไว้กินตอนแบบ สายๆที่มันร้อนๆมันจะอร่อยมากกว่านี้
ชอบมากนี่ของโปรดป้าเลยนะ
เนาะ อ่าเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเราไปหารับประทานกันนะฮะอ่ามาที่ข่าวสารของเรานะฮะคุณผู้ชมแล้วก็อย่าลืมส่งข้อความมาพูดคุยกันได้คุยข่าว
ได้ หน้าจอ
ด่า
ด่าทำไม
เออไม่ด่าเด้อมาคุยกันนะสี่สองสี่ศูนย์สามสามสามนะฮะอยากได้สร้อยอยากได้เสื้ออะไรก็ว่ากันมานะฮะ
เออ วันนี้ทำไมเป็นทหารจ๊ะ
อืม
จะไปรบเหรอจ๊ะ
อันนี้จะโดนจับไหมอ่ะแต่งเครื่องแบบทหารมา
ไม่แต่กำลังบอกว่าเทรนด์มันมา
อ่า
เออ military โอ้โห
เออ
เขากำลังฮิต ไม่ได้เลียนแบบซะหน่อย
จ้าอ่ะดูรายชื่อผู้โชคดีสำหรับเมื่อวานนี้นะฮะห้าท่านที่ได้รับของรางวัลไปจากเรานะฮะเดี๋ยวรายชื่อจะขึ้นมาเลยว่าใครได้รับรางวัลบ้างนี่เลยตามที่อยู่หน้าจอนี้นะฮะ
ค่ะ คุณอรวรรณอดิศัยสุนทรฉะเชิงเทราค่ะ
คุณปัทมาแก้วโกมลจากระนองฮะ
คุณชาญวิทย์แซ่อังพัทลุง
คุณสศิธรจันดีจากปราจีนบุรี
และคุณตระสารป่านหน้ากรุงเทพห้าท่านเลย
อ่าเพื่อนบอกว่า อยากจะได้รางวัลมั่งแต่ส่งข้อความมาไม่ทันบางทีฟังอยู่ในวิทยุให้บอกว่าก็จอดข้างทางแล้วก็พิมพ์ส่งข้อความมาสินะฮะอ่ะเดี๋ยวรายชื่อจะขึ้นอีกทีตอนท้ายรายการนะฮะขอแสดงความยินดีด้วยและขอบอกคุณผู้ชมด้วยนะฮะสำหรับใครที่อยากได้เสื้อ
โอ้
Nation ที วี ยี่สิบสอง ที่เราเคยใส่กัน
เตรียมตัวเตรียมตัวไว้
สีน้ำเงินสีขาวที่เคยใส่กันบ่อยๆนี่นะฮะจะเอามาแจกคุณผู้ชมกันเดี๋ยววันไหนต้องติดตามทุกวัน
เออ ใช่ใช่ จะแจกแฟนคลับ คนที่รักเราเช้าตื่นมาเจอกันเนี่ย
อืม ใช่ครับ
นะ
อ่ะมาที่เรื่องราวของน้องเติ้ลนะฮะเด็กชายสิบขวบที่อำเภอพระยืนจังหวัด
ขอนแก่น
ขอนแก่นกันบ้างนะฮะหลังจากที่น้องป่วยเป็นโรคแปลกๆโรคหนึ่งก็คือเหงื่อออกเป็นเลือด
จ้ะ
น้องเติ้ลนะฮะเด็กชายกิตติศักดิ์เจริญอินเมื่อวานเรารายงานข่าวบอกว่าพ่อแม่ของน้องเนี่ยพาน้องไปที่โรงพยาบาลตอนเช้า
อืม
แล้วโรงพยาบาลก็บอกว่าขอให้กลับไปก่อนเนื่องจากว่าไม่ได้มีการนัดหมายกันทำให้ห้องพักห้องว่างเนี่ยไม่มี
จ้ะ
อ่ะเรารายงานไปตอนเช้าว่าห้องไม่ได้กลับบ้านไปตอนเย็นข่าวออกไป
ว่าไงว่าไง
โรงพยาบาลว่างทันทีเลยฮะ <laughs> ห้องห้องพักที่โรงโรงพยาบาลว่างทันทีเลยป้าจอย
ต้นก็เลยได้ตรวจ
ได
น้องเติ้ล้เขาเลยได้ตรวจ
ใช่ได้ตรวจนะฮะก็ได้รับการเปิดเผยจากผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีนครินทร์ที่จังหวัดขอนแก่นบอกว่าการที่น้องมีเหลือเหงื่อไหลออกที่บริเวณ
อ๋อแหม ค่ะ
ตามร่างกายต่างๆนี่นะฮะก็เอามาตรวจรักษากันได้ห้องพักแล้วและทีนี้เขาบอกว่าการตรวจรักษาเนี่ยจะต้องตัดชิ้นเนื้อของน้องไปตรวจรักษาแต่ว่าชิ้นเนื้อที่จะตรวจรักษาต้องเป็นชิ้นเนื้อในขณะที่เลือดกำลังออกนะ
อืม อ้ายตัดตอนเลือดไหล
ใช่ ตัดตอนที่เลือดไหลมาแล้วปรากฏว่าตอนที่คุณแม่พาน้องมาเนี่ยสักพักหนึ่ง
ไหลไหม
น้องก็เลือดไหลมาแม่เลยรีบพยาบาลพยาบาลพยาบาลน้องน้องเหงื่อออกเป็นเลือดแล้วพยาบาลก็มาหมอก็มากันนะฮะก็ตัดชิ้นเนื้อบริเวณใต้เข่าขวาออกไปตรวจก่อนนะป้าจอยใช่
โอ้โอ้โอ้ เออ อืม เลาะไปเลาะออกไปนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ
แล้วช่วงเวลาสักประมาณหกโมงสิบนาทีหกโมงเย็นนะฮะก็มีเลือดไหลออกที่ต้นแขนซ้าย
อืม ก็ตัดอีก
ใช่แล้วรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งก็จะมีเลือดไหลออกบริเวณใต้เข่าซ้ายแล้วก็บริเวณโหนกแก้มซ้ายแต่ว่าตัดเอาเฉพาะครั้งแรกไปก่อนป้าจอยเอาไปตรวจนะฮะ
ก็ตัดอีก อืม อืม
แล้วก็มีการนำตัวอย่างของเหงื่อของน้องเนี่ยไปตรวจด้วยไปตรวจสารประกอบของเหงื่อพบว่ามีเกลือแร่ปกติแต่ในส่วนของเลือดที่ปนมากับเหงื่อจะทราบผลในวันนี้ส่วนผลการตรวจชิ้นเนื้อที่ตัดไปเฉพาะจุดบริเวณใต้เข่าขวาจะรู้ผลภายในอีกเจ็ดวันนับจากนี้ไป
อ๋อเออเออ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีนครินทร์รองศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติจุระวุฒิพงศ์ท่านสันนิษฐานเบื้องต้นนะเค้ก
ฮะ
บอกว่ามันน่าจะเกิดจากเส้นเลือดบริเวณต่อมเหงื่อเนี่ยมันมีมากกว่าปกติก็เลยไหลปนออกมากับเหงื่ออาจจะมีภาวะเครียดประกอบมันก็เลยเป็นตัวกระตุ้นให้เลือดออกมากับเหงื่อ
อืม ครับ
แต่ว่าคุณหมอบอกแตกต่างจากทุกครั้งนะเพราะว่าอันนี้ไหลเป็นระยะระยะชั่วโมงนานๆค่อยมาทีนึงอย่างเงี้ย
ใช่ หลังจากนี้ก็คงต้องรอผลวินิจฉัยนะฮะเพื่อจะได้ให้ตัวยาตรงกับสาเหตุประกอบกับโดยรวมน้องต้นก็ไม่ได้มีอาการผิดปกติทางร่างกายก็ยังวิ่งเล่นอะไรได้เหมือนเด็ก่ตามปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวสักพักก็จะให้กลับบ้านไปเดี๋ยวรอผลตรวจออกมาก็จะเรียกมาทราบผลกัน
อืม อืม ใช ค่ะ ขอบคุณคุณหมอนะคะที่มีเตียงว่างสำหรับน้องหลังจากที่ข่าวออกไปนะคะ
ใช่ฮะ
ก็ไม่ใช่ทุกเรื่องนะคะต้องเป็นข่าวแล้วถึงจะอำนวยความสะดวกได้นะ
ไม่แต่คุณหมอเขาบอกแล้วไงเขาบอกว่าตอนที่มาแล้วที่บอกเตียงไม่ว่างเนี่ยจริงๆแล้วคืออยากจะให้ห้องน้องเนี่ยอยู่ห้องที่คัดแยกพิเศษอะไรประมาณนี้ใช
ฮะ อ๋อเพื่อสังเกตอาการอ่ะ
่
เดี๋ยวเรารอ ตามดูว่าตกลงแล้วน้องเติ้ลเนี่ยมีภาวะอะไรกันแน่
ใช่ครับ
ถ้ามีความคืบหน้าก็จะกลับมารายงานเนาะแต่ว่าไปดูเหตุการณ์ไฟไหม้ก่อน
อืม ใช่ฮะ
มีไฟไหม้ทุกวัน
ช่วงนี้เกิดเหตุไฟไหม้เยอะแยะมากไหม้เล็กไหม้ใหญ่ต่างๆนานาเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่ถนนท้ายบ้านใหม่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการช่วงเวลาสักประมาณสี่โมงเย็นคุณผู้ชมเกิดเหตุไฟไหม้บ้านเรือนประชาชนแถวๆที่บอกไปนะฮะภายในซอยสิบห้าเป็นชุมชนหนาแน่นแถวนั้นมีบ้านเรือนประชาชนปลูกสร้างติดกันไฟนี่ลุกไหม้ห้องแถวที่ปลูกสร้างด้วยไม้ชั้นเดียวเสียหายไปหกห้อง
อืม โอ้โห
แล้วก็ลุกลามไหม้บ้านไม้สองชั้นอีกสองหลังที่อยู่ใกล้เคียงกันด้วยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาดับเพลิงกว่าหนึ่งชั่วโมงก็ควบคุมสถานการณ์ไว้ได้นะครับป้าจอยสาบตรวจสอบแล้วก็คือไฟไหม้ห้องแถววอดไปหกห้องบ้านไม้สองชั้นอีกสามหลังไหม้หมดเลย
ชุมชนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเขาเรียกว่าชุมชนหลังคาต่อต่อกันไปเนี่ยต้องระวังให้ดีนะคะคือถ้าไปหนึ่งหลังเนี่ยหมดทั้งบางแล้วก็เราจะได้ยินได้ฟังสังเกตเรื่องไฟไหม้เนี่ยบ่อยๆนะช่วงนี้นะ
ใช่ครับ อืมแล้วก็จะได้ยินนะฮะว่าสาเหตุเบื้องต้นคืออะไรฮะ
เออ ไฟฟ้าลัดวงจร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 
นี่แหละ มันก็บอกบางทีมันก็อยู่เฉยๆนะ
ฮะ
มันก็อยู่เฉยๆแต่มันโยนโยนความผิดมาให้มันตลอดทำไมไม่ว่าแบบว่าวางเพลิงบ้างหรืออะไรบ้างอะไรอย่างงี้ทำไมต้องแบบว่า
เออเออคิดอย่างอื่นได้ไหม
เออทำไมต้องแบบว่าไฟฟ้าลัดวงจรลัดวงจรแต่ว่าหลังจากนี้จะไปตรวจสอบละเอียดทีหนึ่ง
นี่ ป้าจะบอกให้เขาไม่ยอมเข้าไปเก็บหลักฐานน่ะคือ
อืม
พูดพูดพูดอันอันดับที่หนึ่งไฟฟ้าลัดวงจร
ฮะ
และไม่เคยเก็บหลักฐานเพื่อไปดูว่าตกลงแล้วมันมีเหตุอื่นหรือเปล่า
พอสรุปว่าไฟฟ้าลัดวงจรจบปิดคดีอืม
แน่นอนง่ายดีนะคือถ้าเป็นเมืองนอกโอ้โหเขาหาสาเหตุกันวุ่นวะวุ่นวายหมดแล้วนี่มันก็ไม่คือไม่รายวันน่ะเค้ก
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ไม่หาสาเหตุน่ะ
อย่างที่เราเคยบอกกันไปเนี่ยถ้าเกิดคุณออกจากบ้านปุ๊บเนี่ยพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยคนจะปิดสวิตช์หรือว่าถอดปลั๊กออกต่างๆนานา
ถอดให้หมด อ่า ค่ะ
อย่าไปลืมหรือว่าเสียบไว้หลายๆอย่างเช่นอย่างที่เคยพูดไปคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก
ชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยจำได้ไหมเคยมีไฟไหม้เพราะเสียบไอ้ชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วเต็มอีกนะไม่ยอมชักปลั๊กออกเนี่ยนะเอาออกซะนะคะแล้วก็อย่าเสียบปลั๊กแช่แล้วตัวโทรศัพท์เราเอาออกไปแล้วแล้วหางมันยังยาวออกมาอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะไม่ดี
กาต้มน้ำชาร์จแบตเตอรี่ ครับ ใช่ ใช่ครับอ่าอ่าเอามาเตือนภัยกันไว้นะฮะสำหรับบ้านเรือนต่างๆอ่ามาที่เรื่องราวของฟุตบอลโลกกันบ้างป้าจอย
อ่าล่ะ เฮ้ยจะเตะแล้วนี่
จะเตะแล้วนะฮะวันที่
เอ
สิบสาม
อ
มิถุนายนนี้จะเริ่มเตะกันแล้วคู่แรกนะระหว่างเจ้าภาพกับอีกประเทศหนึ่งใครที่ติดตามกันก็เดี๋ยวรอชมกันได้ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องหลายคนเป็นห่วงว่าฟุตบอลโลกครั้งนี้ทางเราเองประเทศไทยเองจะได้ชมไหมเพราะว่าการซื้อลิขสิทธิ์ครั้งนี้เป็น
เออ อืม ก็ชมก็ชมในกล่องไงเธอ
กล่องไหนอะ
ก็กล่องเนี่ย อาร์ เอสอะไรเนี้ยเออกับอะไรซันบล็อกอะไรอ่ะ
เอาของอาร์เอสของเขาใช่ไหม ใช่เมื่อวานนี้ศาลปกครองสูงสุดเขาเรียกทั้ง อาร์ เอส แล้วก็ทางกสทช.มาให้ถ้อยคำด้วยวาจาเรื่องราวการฟ้องร้องต่างๆนานาคือ อาร์ เอส เขายืนยันว่าเขาเนี่ยไปซื้อลิขสิทธิ์มาเพราะฉะนั้นจะดูฟุตบอลโลกก็ต้องดูผ่านกล่องของเขากล่องของ
อืม อืม
อาร์ เอส ใช่ไหม
เขาถือลิขสิทธิ์
ใช่ทีนี้กสทช.ที่ดูแลในเรื่องของทีวีดิจิตอลเขาบอกก็มีกฎในเรื่องของ must have พอว่าเป็นทีวีดิจิตอลเสร็จปุ๊บ ทุกรายการในช่องทีวีดิจิตอลจะต้องดูได้ฟรี
คือ อาร์ เอส บอกว่าอ้าวก็ฉันไม่ซื้อมาต้องดูผ่านกล่องซันบ็อกของฉัน
อืม ใช
แต่กสทช.บอกว่าไม่ได้
่
คนไทยเคยดูบอลโลกมาฟรีตลอดเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ได้ดูต้องได้ดูเหมือนกันหมด
อืม ครับ แต่ว่ากฎเนี่ยกฎ must have ของกสทช.มันเกิดขึ้นหลังจากที่
เออ
อาร์ เอส ไปจดลิขสิทธิ์มาแล้วนะฮะก็มีการฟ้องร้องกันไปล่าสุดประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการของ อาร์ เอส ก็บอกว่าตัวของเธอก็มาให้ถ้อยคำกับศาลไปแล้วเช่นกันว่าหากบริษัท อาร์ เอส แพ้คดี
อืม
อาจจะมีการพิจารณางดถ่ายทอดฟุตบอลโลกทั้งหมดนะฮะ
อันนี้เราไม่ได้พูดมโนนะอันนี้คุณกุ้งพรพันธ์เตชรุ่งชัยกุลประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัท
นึก ใช่ฮะ ใช่ครับ
อาร์ เอส จำกัดมหาชนเป็นคนบอกเลย
บอกว่าถ้า อาร์ เอส แพ้คดีนะจะพิจารณางดถ่ายทอดฟุตบอลโลกทั้งหมดเนื่องจากเกรงว่าอาจผิดข้อตกลงที่ทำไว้กับทางฟีฟ่าส่วนเรื่องที่บอกว่าอ้าวทาง
เอ อ เออ
True Vision ดูฟุตบอลโลกได้นี่คุณกุ้งก็บอกว่าสำหรับกระแสข่าวการให้ True Vision ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกครบทั้ง หกสิบสี่ แมตช์ยืนยันว่าเป็นการอนุญาตให้ True Vision นำช่อง World Cup ของ อาร์ เอส ไปเผยแพร่ได้ในช่องรายการของ True Vision ไม่ใช่การให้ลิขสิทธิ์ไปเผยแพร่ในรายการอื่นของ True Vision
อ๋อ
อ่า เพราะฉะนั้นบ่ายโมงครึ่งวันนี้ป้าจอยเราจะรู้แล้วแหละว่า
รู้เรื่องรู้เรื่อง
อาร์ เอส กับกสทช.ใครจะชนะคดีถ้า อาร์ เอส ชนะคดีนี้ไปการจะได้ชมฟุตบอลโลกเราต้องดูผ่านกล่องของ อาร์ เอสเท่านั้นรวมถึงห้ากล่องที่เราแจกไปเมื่อวานนี้ดูได้
ใช่ใช่ ถูกค่ะถูก ก็วันนี้เป็นชั้นศาลปกครองสูงสุดนะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีการตัดสินไปแล้วนี่ ให้ อาร์ เอส ชนะคดีใช่ไหมล่ะ
ใช่แต่ว่ากสทช.
เออ
ขอขอขอฟ้องอีกนิดนึง
ก็ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคิดไง ถามคุณผู้ฟังคุณผู้ชมดีกว่า
นั่นสิ หลายคนเคยบอกว่าเราจะได้ดูไหมทุกคนเป็นห่วงไงนะฮะแต่ว่าก็เตือนกันไว้นะฮะการดูฟุตบอลโลกดูเพื่อการกีฬาแต่อย่าไปเล่นการพนันนะฮะ
โอ้ เธอพูดถึงฟุตบอลโลกเนี่ยนะที่บราซิลเองก็มีปัญหาวุ่นวะวุ่นวาย
อืม บราซิล โอ้
ที่เมืองหลวงอ่ะ
ย
น้ำก็ท่วม
หลายสิ่งมากนะฮะ
ประท้วงจราจรไม่ยอมขับรถไฟอ่ะ พวกขับรถไฟอ่ะ
แล้วก็ถนนบางสายก็ยังสร้างไม่เสร็จอืมิ
นั่นนะส กำลังจะได้ถึงเวลาอะไรนะ ถึงจะเตะประเดิมแล้วไหน แม่เจโลก็ไม่ไปร้องให้แล้วน่ะ
โอ้จริงเปียโลก็ไม่ไปร้องเพลงให้นะฮะ
เห็นไหม เอ อ
ถ้าไม่พร้อมอย่าเพิ่งเป็นไหมแต่อย่างอย่างที่ว่าเนี่ยใครก็อยากเป็นเจ้าภาพนะเพราะมันหมายถึงการดึงดูดเงินของคนที่นานาประเทศจะเข้ามาชมฟุตบอลโลกที่ประเทศของเขาไง
<laughs> ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วเค้ก ใช่ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
อ่ะก็ว่ากันไปมาที่เรื่องราวของคสช.กันบ้างนะฮะหลังจากที่เข้ามาปฏิรูปประเทศเราชุดใหญ่เลยว่าจอย
อืมอืมอืม
ในหลากหลายเรื่องราวเรื่องราวของความสงบความมั่นคงกลับคืนสู่ประเทศไทย
เรื่องเศรษฐกิจวางนโยบายอะไรใหม่ๆปั๊บจะปราบคอร์รัปชัน
ใช่แต่ว่าเรื่องนี้
อันนี้จะทำอะไรอีก อันนี้จะทำอะไรอีก
เรื่องราวของการศึกษาการเรียนกศน.เคยเรียนไหม
เออดี เออ การศึกษานอกโรงเรียน
เค้กเคยเรียนนะ
การศึกษานอก
เค้กอยากเรียนเร็วไง
คือคือไม่ได้เรียนแบบไปโรงเรียนแต่งชุดใช่ไหมเรียนวันหยุด
ใช่ฮะเป็นการศึกษานอกโรงเรียนแล้วก็อาจจะจบไวขึ้นนะฮะทางด้านของปลัดกระทรวงศึกษาธิการเขาบอกว่าตอนนี้ก็มีการประชุมหารือกันจะนำนโยบายการสร้างความปรองดองสมานฉันท์กลับคืนมานะฮะแล้วก็บอกว่าขอให้ทางกศน.สนองนโยบายของหัวหน้าคสช.ด้วย
อืมดีนะ ค่ะ สนองยังไงอ่ะ
สนองให้ หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานขอให้มีวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยและวิชาหน้าที่พลเมืองเป็นการเฉพาะเข้าไปอยู่ในหลักสูตรของกศน.ด้วย
อ๋อ นี่ รุ่นเราเนี่ยทันนะ วิชาหน้าที่พลเมือง น้องทันป่ะ
อืม นะอืม
น้องทันสปชใช่ไหมล่ะ
อ๋อสปชไทยสปชสลนกพอ
อ่า เออป้าไม่ได้เรียนเลย แต่ป้าเรียนวิชาหน้าที่พลเมือง
อืม เออ
จะเป็นหนังสือเล่มเล็ก ๆ คุณครูจะบอกเลยว่าความเป็นพลเมืองเนี่ย พลเมืองแปลว่าประชากรที่มีคุณภาพของแต่ละประเทศเนี่ย มันจะต้องทำอะไรนิสัยยังไง
อ๋อ
คุณสมบัติยังไง ข้ามถนนตรงทางม้าลายสอนเรื่องวินัย
อืม
สอนเรื่องความมีระเบียบเพื่อชาติบ้านเมือง
ครับ
เฮ้ยดีดีดีอันนี้ป้าสนับสนุน
ดีไหมเขาบอกว่าเดี๋ยวจะอยากจะให้เพิ่มสองวิชานี้ลงไปคือวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยกับวิชาหน้าที่พลเมืองนะฮะแล้วรวมถึงวิธีการจัดการเรียนการสอนด้วยและการจัดทำแบบเรียนวิชาประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองซึ่งกศน.ก็ต้องปรับเนื้อหาหลักสูตรกันไป
อืม จ้ะ เออ
จากที่ผ่านมาเขามีแต่การปฏิรูปการศึกษาที่เน้นแต่การปฏิรูปโครงสร้างต่อไปนี้เขาจะปฏิรูปเน้นที่ตัวคนหลักสูตรที่ตัวคนด้วย
อ่า หลักสูตร คืออย่างถ้าจำไม่ผิดนะ อเมริกาเนี่ยเขาจะระบุคุณสมบัติของประชากรเขาเลย
ครับ
เด็กรุ่นใหม่จะต้องหนึ่งสูงเท่าไหร่ขึ้นไป มี ไอ คิว เท่าไหร่ขึ้นไปต้องเรียนวิชาอะไรผ่านอะไร
อืม
คือกำหนดสเปคของประชากรเขาไว้ประเทศไทยก็ควรจะทำ
ครับ
แล้วก็
ป้าจอยเคยเรียนนะที่พลเมืองแต่เดี๋ยวนี้มันหายไปไหนอะป้า
ก็นี่ไง พอเขาปรับหลักสูตร พอเป็นรุ่นพวกเธออ่ะเขาก็จะเน้นวิชาอะไรชื่อย่อเยอะๆ
อื ม
สลนปอะไรแบบ
สน แต่นี้ก็ไม่มีแล้วมั้งเนี่ย
ไม่แน่ใจ
ยุคยุคปัจจุบันนี้น่าจะไม่มีนะสปสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตอะไรประมาณนี้
อ่า ลองลองถามคุณผู้ชมดิ รุ่นป้าป้าขึ้นไปเนี่ยนะ จะได้เรียนวิชาอะไรป่ะ สมบัติผู้ดี เอ
โอ้อันนี้ก็ไม่ไม่ได้เรียน
อ ไม่มีอีกแล้วเห็นป่ะ
เราห่างกันต้องสามสิบปีป้า
ฉันก็เบื่อมันตรงนี้
<laughs> คุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ส่งข้อความมาว่าสร้อยป้าจอยสวย
เออว่า อีกแล้วเหรอ
แล้วก็ลงท้ายด้วยว่าอยากได้จัง
<laughs> วันนี้ไม่มีกล่องแจก แจกสร้อยเหรอ
ทักทายกันนะฮะมาคุยกันนะทำกับข้าวไปแต่งตัวให้ลูกไปโรงเรียนก็คุยกันได้เนาะอ่ะคุยืกันได้ส่งข้อความมาที่
อ ม
สี่ สอง สี่ ศูนย์ สาม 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 นะฮะอ่ะมาที่ข่าวนี้ว่าจอยต้องฟังให้ดีนะฮะเรื่องราวของ
คำไหนจ๊ะ เอออันเนี้ย อยากให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมตั้งใจดีๆนะ เพราะเค้กเล่าให้ป้าจอยฟังก็อยากเป็นไปได้ไงอ่ะเอ
เออนะฮะ เรื่องราวของคนร้ายวิ่งราวทรัพย์บริเวณริมถนนหน้าตลาดท่าดินแดงคือคนร้ายเนี่ยมันมาด้วยรถจักรยานยนต์สองคนก็แว้นกันมา
อ ค่ะ ค่ะ
ก็ไปกระชากสร้อยหญิงท้องแก่อายุ ยี่สิบห้า ปี
อุ้ย
ได้สร้อยคอทองคำหนักสองสลึงไปพอหนีไปเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องร้องหาคนช่วยเหลืออ่าถูกต้องหลังจากนั้นหนึ่งในสองคนร้ายก็กลัวความผิด
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ทำไงอ่ะ
เขาก็กระโดดลงน้ำไปแล้วก็ว่าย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 น้ำไปหวังจะรอดจะหนีปรากฏว่ายเสร็จปุ๊บขึ้นไปเจอบ้านหลังหนึ่งที่ติดอยู่กับแม่น้ำเจ้าพระยา
จะหนี เออเออ สบายแล้วรอดแล้ว
เห็นรั้วบ้านเขาก็จะปีนเข้าไปหลบในบ้านของชาวบ้านสบายแล้วฉันรอดละปรากฏว่าปีนเข้าไปเสร็จเจอสุนัขร็อตไวเลอร์
เออ ผลัก
อยู่ข้างในบ้าน
อุ้ยมันกำตามทันด่วนมากเลยนะ
ใช่ แล้วสุนัขร็อตไวเลอร์ก็เลยกัดเพราะว่าเป็นคนแปลกหน้าไงลักษณะดูแปลก
อุ้ยแล้วมัน นี่รอตไวเลอร์นี่ไม่เบาเลยนะ
ใช่ร็อตไวเลอร์สามขวบเพศผู้ด้วยนะฮะ
โหยกำลังเลย
ชื่อว่าเจ้าโดโดพอเข้าไปเสร็จมันมัน
โดโด้งับเลย
มันเห็นคนแปลกหน้า แล้วแปลกหน้าแบบว่าอาจจะแบบว่าแหนเหนือเต็มร่างกายเสื้อผ้าเปียกไม่ไม่ใช่คนปกติละ
เออ เออ
มันก็เลยฟัดกันเลยนะฮะ แล้วตามข่าวบอกว่าคนร้ายกับหมา
ฟัดกัน
ฟัดกัน ฟัดกันภายในบ้านนะฮะ แต่ว่าคนน่ะแพ้หมาแพ้สุนัขนะฮะ
ไอ้นี่มันหมาไทยไอ้รอตไวเลอร์มันไม่ได้หน้าตาแบบนี้
เราเลือกจะตัวใหญ่ๆนะฮะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
ทีนี้สุนัขร็อตไวเลอร์ก็ขยำ
insert ผิด
ขยำขยำที่คนร้ายอะป้าจอย
ขยำตรงไหน
ใบหู
ว้าย
ฉีกขาดเลย
เออ
อ่าพอขยำใบหูเสร็จปุ๊บใช่ไหม
เออ
สู้สู้สู้กับหมาเสร็จปั๊บสู้ไม่ได้ไง ก็จะหนีมาทางหน้าบ้านพอจะหนีมาทางหน้าบ้านเสร็จก็เจอชาวบ้าน
เออ แล้วไง หมาก็ไล่ตามอ่ะนึกค้าตามหมาวิ่งห้อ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 ง
ใช่ ใช่แล้วเขาก็หนีมาทางหน้าบ้านเสร็จปุ๊บแล้วคนที่อยู่ข้างนอกก็ช่วยกันจับได้
จับได้คนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งล่ะ
อืมอีกคนนึงมันหนีรอดไปนะฮะ
ไอ้นี่นี่กำตามทันด่วนเลยเห็นไหมล่ะเออ
ใช่แล้วโอ้โห ชื่อว่าเจ้าโดโดนะฮะสามขวบ
อืม
เป็นไง เคาะคนร้ายเนอะคิดชั่วก็ต้องเจอแบบนี้
มันเก่ง โดโด้ต้องได้กระดูกสักห้าชิ้นเลยเก่งมากเลยลูกรอตไวเลอร์นี่มันโอ้โห
เออ
ที่มันชอบกัดเด็กอะ
ใช่ที่ชอบมีข่าวกับน้องๆหนูๆอ่ะ
แล้วมีปัญหากับเด็กอะ เออแล้วเขาเขาเป็นคนขี้หงุดหงิดไอหมาขี้หงุดหงิดเขาจะไม่ชอบอะไรมาเข้าพื้นที่เขาเจอแบบนี้นี่คือมันเจอของจริงนะไอ้โจรเนี่ยนะ
อืม แม่บ้านบอกว่าดีใจนะที่สุนัขที่เราเลี้ยงมาเนี่ยมันช่วยจับโจรได้ <laughs> สำหรับเจ้าโดโดนี้นะฮะเป็นสุนัขที่เชื่องแล้วก็ขี้อ้อนมากแต่จะอ้อนเฉพาะกับคนในบ้านนะถ้าเห็นคนแปลกหน้าเข้ามาเนี่ยเขาจะเห่าทันทีเลยด้วยความเป็นคนที่หวงถิ่นและปกติจะเจ้าของจะเลี้ยงเจ้าโดโดด้วยอาหารเม็ดหากต้องการจะเล่นกับเจ้าโดโดก็จะหาขนมสำหรับให้อาหารสุนัขเนี่ยมากัดมาแกะมาล่อซึ่งเจ้าโดโดก็จะรีบปรี่เข้ามาหา
เออ อื ม ใช่ใช่ เออ สุดยอด ที่ ที่เค้กเล่ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนบ่ายสามนะ ไม่ได้ดึกดื่นอะไรเลยบ่ายสามกลางวันแสกๆผู้หญิงท้องแก่โดนกระชากสร้อย
ใช่
อีโจรก็หนีไปโดนหมาไล่งับ แหม
หวังจะหลบเข้าบ้านคนอื่นไงคนอื่นจะตามหาไม่เจอไง
เราจะบอก เลี้ยงหมาไว้เหอะอยู่บ้านเนี่ยนะไม่เสียข้าวสุกหรอกมันได้ช่วยเรามันได้กัดกัดคนที่ไม่หวังดีที่เข้ามาในพื้นที่บ้านเราแน่นอนตัวเล็กๆนะเพื่อนเรานะปอมนะมันยังไงแห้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 ง
ครับ สมน้ำหน้า ให้ไล่ไหม <laughs> พูดถึงมาขอเล่านิดนึง
เอาว่ามา
สุนัขที่บ้านเพื่อนป้าจอยเอ่อเขาก็แบบว่า
ทำไม
ซื่อสัตย์ต่อเจ้าของเขาอะเวลาเขาเจอสัตว์ประหลาดประหลาดเช่นพวกแมลงจิ้งหลงจิ้งแหละ
เขาจะคาบมาให้ใช่ไหม
เขาจะเห่าจะสู้ล่าสุดที่ผ่านมาเขาก็สู้กับงูต่างๆนานา
งูเหรอ เฮ้ย
แล้วล่าสุดเขาสู้กับงูเห่าคืองูเห่าเข้าบ้านที่กรุงเทพมหานครแต่จำจำละแวกพื้นที่ไม่ได้นะก็สู้กับงูเห่าสู้ไปสู้มาแล้ว
ที่ไหนเนี่ยอันนี้ที่ไหน เออ มันตายดิ
ตายในหน้าที่คือโดนพิษของงูเห่ากัดไปแล้วก็นอนเสียชีวิตไปเลยอะนอนตายไปเลยอะ
นี่หมา
แล้วก็เจ้าของก็เลยแบบ
เศร้าดิ
ซ่าแล้วก็แบบว่าโกรธกับงูมากก็เลยฆ่าฆ่างู
อ้าวมันก็งูก็ต้องตายนะแล้ว
อืมใช่แล้วเขาก็เอาไปฝังแล้วเขาก็บอกว่าขอบคุณนะที่ดูแลกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบตายอย่างสมศักดิ์ศรีตายในหน้าที่ด้วยนะ
โอ้เศร้า ช่วยเจ้าของป้อง้กันไงป้องกันภัย
โอ เราเห็นภาพอะแล้วแบบ อืม
ใครไม่เลี้ยงหมานะไม่เข้าใจ feel นี้หรอกที่บ้านป้าจอยตอนวันน้ำท่วมอ่ะหมามันช็อกตายอ่ะ
ใช่ครับ อืม
คือน้ำมันเยอะไง
ใช่
เออโอ๊ยไม่เอาไม่เล่าเรื่องนี้
อ่าไม่พูดไม่พูดไม่พูดอ่ะขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะอ่าในนั่งกินกาแฟดูรายการปากตลาดไปด้วยอิจฉาคุณผู้ชมเนาะจะกินนม
มามาเราก็มีเออมาเอาสิมาชนแก้ว
อ่ะพักกันสักครู่ก่อนนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามปากตลาดกันต่อฮะ